มาครับพี่น้องมามึงโกแขกเพื่อนไอ
ครับมึงว่าบล็อกแตงเลยครับเนี่ย
เดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวออกไปลุกออกตะวันเดี๋ยวสิโฆษณาให้ดอก นี่ครับพี่น้องบัดที่นี่เขาสิ มามึงวิธีการไอ้ขันน็อตไอ้เฟืองทดนะครับผม
อันแรก ต้องปินล็อกออกก่อนนะ
นี่ครับ
อันแรก
อันแรกครับพี่น้องเด้อนี่ครับปินล็อก ผู้ใดอีกก็ยังโง่นะครับนอกจากผม โง่มาแล้วนะครับพี่น้องนี่ มันจะปินล็อกมันจะยุ่งสีแล้วพี่น้อง
ถอดออกก่อน
เดี๋ยวไปใส่เลยครับมันออกเนี้ย
นี่ครับมันจะเป็นปินล็อกโมมีหยังล็อกโมมีหยังล็อกได้นี่ อันนี้เป็นของ6640นะครับนี่ มันจะอยู่จังสี่นะครับ นี่ครับมันจะสูบไปซื้อครับพี่น้อง
แล้ว
นี่ครับมันจะอยู่ประมาณล็อกหัวน็อตไว้นะครับผมนี่
อันนี้ก็ใส่ได้อันนี้ก็ใส่ได้บัดนี้
มันเขาหาแนวเคลียร์ออกนะครับพี่น้องเอาเคลียร์ออกนะสิ
หา
แล้วเขาก็จังขันออก
350 นึงบอก
นี่ครับมื้อนี้เขาสีมา แชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ผมหนึ่งโง่มาแล้วเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้พี่น้องมึง ที่แรกอ่ะทุกผมบ่เอานี่ออก ทุกผมขันเลยมันบ่ออกครับ <laughs> มันต้องเอานี่ออกสักกันต้องขันออกนี่ครับน็อตเบอร์เท่าไหร่อ่ะเบอร์34บอกโอเค
แม่น
นี่ครับ34นะพี่น้อง หมุนออกตามปกตินะครับผม หมุนออกขวาหมุนเข่าซ้ายนี่ผู้ผมจะหมุนออกนะครับเพื่อจะเอาเฟืองทดตัวนี้ออกมา
หมุนออกซ้ายหมุนเข่าขวา
ครับกับหมุนออกขวา
หมุนออกซ้าย
หมุนออกซ้าย จักละหมุนออกหมุนเข่าเลยล่ะพี่น้อง
ตามปกติ
ตามปกติครับโมเมนเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาก็คือหมุนออกตามปกติก็ยังนอนเท่าธรรมดานี่แหละ นี่ครับมื่อนี้สิพามาชมเอา จัดการเลยเดี๋ยวอันแรกก่อนสิไปมึงอะ นี่
เกียร์แตงครับ
กุญแจแต่ง มันจะเกินไปฮะนะบอกแต่งโกแขกกันนี่มึงเนี่ย
บอกแตงบอกแตง
มันบ่มีเงิน
นี่ครับเฮ็ดเองครับเฮ็ดเอง
ได้แต่ลูกบอกมา
นี่ครับผมเฮ็ดเองโกแขกนี่มึงรถโกแขกเลย
ยิง ของแท้ครับ
สร้างของแท้ครับผมเอา
คะแนนดัดแปลงได้นี่ผมนี่
มานี่
ถนัด
มาถ่าย วิธีการเอาออกให้พี่น้องมึงเอา
อ่ะ ออกบ่ล่ะออกบ่ล่ะ อ๋อแป๊บป่ะนี่ โมเมนแป๊บด้วยนี่แป๊บ
เอาครับ มึงแป๊บโลดพี่น้อง แป๊บกับเล็ก3 นิ้วนะครับผม เอา ขั้นตอนต่อไปก็ขันน็อตออกครับผม อันมันโมนี้เสียงตับๆมันโมแม่นอย่างได้พี่น้องตัวผมขันออกไว้แล้วครับผม อันนี้คือมาสั่งภาพให้พี่น้องมึงซื้อ <laughs> อันเวลาจริงๆตัวผมเฮ็ดนี่เครื่องมือแล้วครับน็อตตัวเดียวนี่ <laughs> โอ้ออกง่ายขนาดบัดพี่น้องเอ้ย
ยกขึ้น
นี่แหละครับ
สั่ง
เมื่อนี้ก็มาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับวิธีการ ขันเอาเฟืองทดของ รถของไทย40แหละครับพี่น้องก็คือ6640ของเสียรันนะครับมื่อนี้ ก็เป็นครั้งแรกของพวกผมนะครับที่ได้มาขัน กับโบแม่นยังหรอกครับสิพากันเปลี่ยนสิ้นล้อครับสิ้นล้อมันหัวก็เลยได้ขันออกครับผม ครับพอขันออกแล้วก็จะตั้งคุณนะครับผม มันก็จะเสียงดังอย่างน้อยนะพี่น้องอันนี้ใส่ลอกดึงขึ้น นี่ครับเดี๋ยวเอาลอกพยุงไว้นะครับกันล่ม ถึงไว้เล็กน้อยแน่ลอก
ตรงแล้วก็ เขาจะเอาลงอยู่ พอแล้ว
นี่ครับวันนี้ก็มาแชร์วิธีขันเฟืองถ่ายนะครับพี่น้อง
ว่าเจอแล้วแล้วกุญแจนี่เฮียไรอยู่
ถ้าผู้ใดบ่เคยเฮ็ดนี่ครับเมืองคลิปนี่เอาออกเป็นเลยนะครับผม
ฟาดชิมบายเขาออกยากครับ
นี่แหละครับ น็อตตัวเดียวนะครับพี่น้องนี่น็อตตัวเดียวเล่นด้วยผมเครื่องมือเลยครับนี่
ออกยากครับยากแน่นะครับนี่
ขันออกยากครับกิรีครับประแจขาดหลายอันละ
ยกออกเลยยกออกเลย
เออมึงระยะมันอยู่
นี่ครับมึง มาที่นี่ เอาออกก็แล้วครับ
แบบไหน
ขันน็อตออกแล้วก็เอาปิ้นแหวนร่องนะครับออก นี่ครับ
ออกได้บ่ล่ะ
โอเคกำลัง
มีการซิม
หาแนวแกะออกหาแนวคล้องออก หาเล็กงอคล้องออกคือเก่า
แต่ก็ชิมไหม
นี่นะครับ
ตะปู
วันนี้เขากับสิได้มาทำการ ถอดอันนี้ออกให้พี่น้องมึงนะครับพี่น้องเขาผู้ใดอยากเฮ็ดเองนะครับมึงคลิปนี้ก็ น่าจะเฮ็ดได้นะครับผม มันกับบ่มีเอียงซับซ้อนครับมีน็อตตัวเดียวเลยแหละครับของ6640แต่ว่าท้าย10บ่คือกันนะครับบัดนี้
โอ้เขาปรับ
ของรถโกแกก
ใช่ 10 10ก็คล้ายๆกันแต่ว่า5,000มัน
รถ5,000หรอของตัวอันขั้นน่ะ
การซิมเขาปรับผม
นี่ครับมันจะมีแหวน
แวน
นี่แหวนห้องข้างล่างกันบ่
เขาปรับผม
นี่ครับ แหวนห้อง นี่ครับอันนี้คือถอดเฟืองทดออกมานะครับอันนี้ โอ้ คันน็อตออกได้ออกง่ายขนาดพี่น้องเลย
ใช่ไหมใช่
ขันได้
นี่แหละครับอันมันออกยากนี่
สุดยอดครับ
นี่ครับมึงคุยนี่
ขันได้แล้วบัดนี้ งานเสี่ยวมากันขันนำเลย
นอนลง
ครับออกง่ายขนาดครับพี่น้องบัดนี้
500 คลิปเลยนี่เลย
เอา
นอนลง
นี่แหละครับพี่น้องคลิปนี้ผมกะ พามาชมเทคนิค วิธีถอด
เอาแนวปูมาเนี่ย
น็อต
กระสอบมันให้ทั้ง
ถอดน็อตเฟืองทดนะครับพี่น้อง ถอดน็อตเฟืองถ่ายออกออกถอดน็อตเฟืองทดออกนะครับผม
หน้ารถคลิป เจ้าจะปรับพร้อมนี่
ปั๊บปั๊บปั๊บ
เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่ได้ปรับเลย
อีกคลิปหนึ่งวัน